กันบัดนี้ แกงกันเบิ่งเด้อพี่น้อง จ้ะแกงเห็ด แกงเห็ดขมเอาน้ำปลาร้าใส่เนาะ น้ำปลาร้าต้มเองค่ะ น้ำปลาร้าเราเฮ็ดเองเลย ปลาร้าเจ้าของ ต้มเอง ปลาร้าใส่ ผงนัวก็จะใส่ หน่อยหนึ่ง ใส่หลายบ่ได้ บ่เป็นอันดีเนาะ มันคือผงนัว จ้ะ น้ำปลา จักหนักจักหน่อยน้ำปลา พริก พริกนี่บ่หลายปานใดดอกพริก สูงวัยแล้ว บ่ค่อย เล่นพริกแล้วจ้ะ พริกลง ดอกฟักทองลง จ้ะ ดอกตามด้วยดอกฟักทองเนาะพี่น้อง ดอกเทิงดอกเทิงหมากนั่นล่ะหมากน้อย บ่ บ่หนักผักบ่ได้ดอก เฮ็ดหยังต้องมีผัก เป็นผู้มักผักจักหน่อยจ้ะ ผู้มักผักก็เป็นจั่งซี้ล่ะ แปดโมงแล้ว ตามด้วย ผักหวานจ้ะผักหวาน ผักหวานก็ต้นของเจ้าของนั่นล่ะ เก็บเอาซุมเก็บได้อยู่ต่ำต่ำ <laughs> อยู่สูงเก็บบ่ได้ก็บ่เอาเนาะ ป๊าดคือแซ่บคักแท้น้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่ทันกินข้าวงายมาพี้เด้อ มากินนำกันเด้อ บ่มีแต่ชะอมชะอมบ่ปรุง บ่ป่ง เลยบ่ได้ใส่ชะอมบ่ใส่ บ่ใส่ชะอมเอาแมงลักเนาะเอา เอาแมงลักใส่ แซ่บคักอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ เอา ตามนี้ล่ะ ชะอมใส่หลายหลายเดะ โอ้ อั่น แมงลักใส่หลายหลายเดะ แมงลักหลายพู้นน่ะ <laughs> แมงลักบ่อึด มีหลายต้นอยู่ มีสามสี่ต้น พอได้เก็บกิน ใจเย็นเย็นเนาะ ใจเย็นเย็นอย่าฟ้าว อย่าฟ้าวใจร้อนเนาะพี่น้อง ใจเย็นเย็น แซ่บคักปานหยังแหล้ว มื้อนี้ทรงสิตกเบิดมื้ออยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง รินมาเรื่อยครึ้ม รินมาเรื่อย ส่ำนี้ก็ไคอยู่เนาะ บ่ลมตกมา อั่น แบบ ตกมาดีอยู่ค่ะ ตกแบบนี้ดี สิได้ อั่น ชุ่มได้เย็น ผักก็สิได้ชุ่ม แมงลักสิใส่ทีหลังค่ะ ยายทูนเลาสิใส่ทีหลังแมงลัก มันสิได้หอม มันใส่พร้อมหมู่มันสิเปื่อยมันสิบ่หอมเนาะ ถ้าใส่ทีหลังหมู่จ้ะ กินจั่งซี้ล่ะ มักแกงกินจั่งซี้ล่ะ ซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง ซิมก่อน ซิมเบิ่ง โอ้ย แซ่บ แซ่บคักแซ่บคัก อือ น้ำปลาจักหน่อยจ้ะ แซ่บแซ่บ ขนาดบ่ทันเอาแมงลักลงแซ่บแล้วแหมพี่น้อง แซ่บคัก ผู้ใดอยากข้าวงายมาเด้อ บ่ทันได้กินข้าวงาย แกงแล้วสิ ก็สิปรุงไปกินเลย ปีนี้เพิ่งสิได้กินละแกงเห็ดป่าเนาะ บ่ทันได้ไปเก็บ บ่เคยไปเก็บเที่ย เอาแมงลักลงบาดนี้จ้ะ แถมแมง แมงลักตบท้ายเนาะค่ะ แมงลักเอาลงรุ่นหมู่ งาม ถูกฝนผักแมงลักก็ได้ ผักอีตู่นั่นล่ะค่ะ ผักอีตู่นั่นแหละ พู้นน่ะ เอ้ย เห็ดยำเบิ่งแล้วบ่ขมจักเม็ด เห็ดน่ะ ซิมก่อน กินแกงเห็ดอย่างเดียวมื้อนี้ อืม แซ่บคักพี่น้อง เอ้า ตามนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพากินบัดนี้ จ้า